โอเคครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Toram Online นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกจุดฟาร์มเวลสำหรับเวล ตั้งแต่เลเวลหกสิบหกขึ้นไปนะครับ แต่ว่า คุณผู้ชมต้องเล่น quest เนื้อเรื่องหลักมาให้ถึงเมืองเอลสคาโลก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากหน้านี้ก่อน อ่าที่แรกที่เราต้องไปนะครับผมก็ เมืองเอลสคาโลนะครับผมนี่สำหรับใครที่ไม่มี warp ก็ให้ไปหาซื้อในร้านค้าได้เลยเนาะ โอเคครับพอมาถึงเมืองเอลสคาโลปุ๊บก็ อ่าใช่ผมจะบอกก่อนนะครับว่า คนดูทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมทุกคนต้อง เล่น quest เนื้อเรื่องหลักนะครับมาให้ถึงเมืองนี้ก่อนเนาะอ่าก็ได้เล่นมากันนะครับเก็บเวลมาพลางๆแล้วก็พอมาถึงเมืองนี้ปุ๊บ quest มันจะอยู่ตรงนี้ครับที่ตัวนี้เลยก็ให้กดเข้าไปนะครับมันจะเป็น quest ที่สองอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ quest ก่อน นี่นะครับผม ความปากพร่อยในวันที่เมาเหล้านะครับชื่อ quest นะครับผมเวลหกสิบหกนะก็เงื่อนไขการทำ quest นี้ก็มีสองอย่างนะ อย่างแรกคือ ไม่ใช่เงื่อนไขทางการทำ quest เป็นเงื่อนไขการปลดล็อก quest อย่างแรกก็คือคุณผู้ชมต้องเลเวลหกสิบหกขึ้นไปนะครับ อย่างที่สองก็คือต้องทำ quest ในเรื่องหลักมาให้ถึงเมืองนี้ก่อน ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากขนาดนะครับแป๊บเดียวก็ถึงละ ถ้าตั้งใจเล่นจริงๆนะ โอเคก็ให้เรากดรับ quest มาเลยนะครับผม อ่าแล้วก็รับมาเลย พอรับ quest เสร็จปุ๊บ quest มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยเนาะ กำจัด แมงป่องเหล็กที่ทะเลทราย อาคารนะครับผม ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้จุดหมายที่ว่า จากเมืองเอลสคาโลมาที่เราได้จุดหมายนะครับแล้วก็ ไปเนินกวดแล้วก็มานี่นะครับผมตรงนี้เลย โอเคขอผม วิ่งสักครู่กันแล้วกันเนาะ โอเคครับเรามาถึงแล้วอ่ะฟาร์มตรงนี้นะครับผมมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็ดีอย่างตรงที่ ข้อดีของมันนะครับก็คือการที่ถ้าเป็นคนสายฟรีนะฟาร์มตรงนี้เราจะได้ทั้ง ยาคูณพันนะครับผมอ่ายาตัวนี้เลยนะ แล้วก็ได้เงินนิดหน่อยแล้วก็ อี พี นะครับผม ซึ่งตัวที่เราจะต้องตีตาม quest เนาะเดี๋ยวผมขอหาก่อน อืม นี่นี่นี่ตัวนี้ครับผม แมลงป่องเหล็กตัวนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครตีไม่ไหวนะครับก็ ให้ไปหา clan อยู่นะครับแล้วก็ไปยืมทหารรับจ้างใน clan มาเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ทหารรับจ้างทหารรับจ้างนี่ครับยืมทหารรับจ้าง ก็บาง clan ก็จะมีพวกเวลเยอะๆอยู่เนาะ พวกคนที่เขาเวลเยอะๆผมก็จะไม่ยืมแล้วกันแต่ผมจะ จ้างเป็นทหารรับจ้างดีกว่านะครับ นี่ โอเค แนะนำให้เป็นดาบใหญ่นะ ดาบใหญ่ตีแรงนะครับ ต่อมาก็เรียกสัตว์เลี้ยง อันนี้ผมจะเรียกมาเก็บเวลด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็ตีไปเลยนะครับผม พอเราตีก็เดี๋ยวเราผมตีสักครู่ โอเค นี่นะครับผมทำ quest สำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเราตีแล้วเราไปส่งตีเราไปส่งทีละตัวแบบเนี้ย ก็คือเราตีตัวหนึ่งปุ๊บเราก็วิ่งไปส่ง quest รับใหม่อะไรเงี้ย มันจะช้านะครับผม เราจะใช้สูตรนี้เลย ก็คือพอเราตีได้หนึ่งตัวปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้องไปส่งนะครับ ดองไว้ แล้วเราก็ไปตีอีก เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกตัวหนึ่ง ไหนว่า หายาก ถ้าอยากให้เร็วนะครับผมแนะนำให้หาเพื่อนมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคนมันจะเกิดประมาณแบบหนึ่งตัวถึงสองตัวเนาะ ถ้ามีเพื่อนสักสามคนในตี้อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถตีพร้อมกันสามตัวได้ แบบนั้นจะเร็วนะครับ แต่ผมตอนนี้ไม่มีใครเล่นด้วย ผมก็เลยลุยเดี่ยว เพราะแต่มันไม่เกิดเลยคุณผู้ชม อ๋อมันน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่มีนะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับผม ตีต่อเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ตีมาอ่าประมาณหนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปส่ง quest ให้คุณผู้ชมทุกคนดูนะครับ ว่าจะได้ อี พี เท่าไหร่เนาะ ก็นี่นะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเวล โอเคเรา warp กลับไปเอสเอลสคาโลกันเลยดีกว่า ก็แนะนำให้ถ้าเกิดจะตีก็แนะนำให้หาตีตีนะครับ มันจะได้เวลได้เร็วนะ โอเค มา มาแล้ว แล้วก็ไปส่ง quest เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมส่ง quest ปุ๊บ ส่ง quest ตรงนี้เนาะหนึ่งร้อยตัวนะครับ ได้เป็นยาริเบต้าหนึ่งพันนะครับผม แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นแล้วก็ อี พี สามล้านเนาะ โอเคครับผม สำหรับวิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ว่าแต่ไอ้สองตัวนี้อะไรวะเนี่ย ฝาแฝด
เฮ้ยไม่เหมือนกันนะพี่ดูดูตาดิพี่ดู
เฮ้ย คนละสีเหรอ
โคตรครู
คนไหนแฝดพี่ คนไหนแฝดน้องวะ
<laughs>
เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
ใช่ไหม
เออมันเท่ดีว่ะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหกสิบหกขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กรุณากดติดตามแล้วก็รอดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้า